อะไร ไม่มีชักโครกให้แกหรอก
ทำไมกูเห็นแล้วกูนึกถึงไอ้นี่วะมัน
<laughs> เอ้ย ผมสวีทโฮม เคยตาย
ไม่
เฮ้ย เฮ้ยแม่ง
เฮ้ยโอ้โหระเบิด
โอ้ชนระเบิดด้วยไอ้เหี้ย ลองใช้กระสุนดูดิ นะ
เอาแบบ
โอ้ โอ้ โอ้
เราปลดทัศนคติได้มึง
เออคือคือดาว ดูความมืดกินกินข้าวแล้วไปเกิดใหม่ เอ๊ะแดกข้าวแล้วไปเกิดใหม่ เตือนเกมนี้มีความมืดและการใช้ไฟฉายไม่มี jump scare แนะนำให้ใช้ แต่ไม่มี jump scare แนะนำให้สวมหูฟังเพื่ออรรถรสของเกมเกมนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้นเรื่องราวในเกมเป็นเรื่องแต่งขึ้น ห้ามเลียนแบบพฤติกรรมตัวละครในเกมนี้จะใช้ในบ้านโดยเด็ดขาดและอย่าลืม <laughs> ไปซื้อเกมชานมไข่มุกด้วย ด้วยจิตไมตรี
อืม
อ่าฮะ เดี๋ยว
เกมคงไม่กระตุกหรอกมั้งแต่เสียงแม่งดังว่ะ
เออเสียงมันดังอ่ะมันตั้งค่าเสียงไม่ได้ด้วย
What the fuck เกมคุณภาพ
เดี๋ยวแป๊บนึงตั้งค่าเสียงกันโอ้แล้วเพลงแม่ง <laughs> ดึงดึง
ไอสัตว์ประยุทธ์
เพลงแม่งแบบเออ
เพลงประยุทธ์นี่
กดผิดกดผิด
ไอ้บ้าสไปไหนอะ
แล้วไปนอน
นอนตอนเนี้ย
อืม
หลังฉากจบเลย
ปีศาจ โน้ตไอเทม เฮีย
เกมยาวไปเนี่ย
ไม่รู้ กำแพงสีขาว
โรงพยาบาลเหรอ
ประเภทด่านเนื้อเรื่อง challenge เนื้อเรื่อง เหวหรือโหด
เออบนก่อนก็ได้ไป
อ่า กำแพงสีขาว ฉันกำลังเดินกลับบ้านจากการซื้อของทันใดนั้นเองก็มีรถตู้มาจอดข้างฉันมีชายชุดดำสองคนวิ่งลงมาจากรถคนหนึ่งรวบตัวฉันอีกคนหนึ่งเอาผ้าคลุมมาทุมเอ่อคลุมหัวและทุกๆอย่างก็มืดลงไปรู้สึกตัวอีกทีก็มาอยู่ในที่ที่ไม่คุ้นเคยซะแล้ว เฮีย ไฟแช็กข้อมูลไอเทมเดี๋ยวเดี๋ยว
ถึงโทรศัพท์
ว้าว ในที่สุดคุณก็ตื่นสักที
ว้าวนี่สิ
โอ้โหกูก็
ฉันเปิดเพลงคืนความสุขให้คุณฟังตั้งหลายรอบแล้ว แต่คุณก็ไม่ยอมตื่น พอฉันลองเปลี่ยนเพลง คุณก็ตื่นทันที
ไอ้เหี้ย
ที่นี่มันที่ไหนกันน่ะ ฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง แล้วเธอเป็นใคร
ไอ้คือเสียงเราเหรอ
คือ
ใช่
ฉันยังไม่ได้แนะนำตัวเลยนี่นา
แล้วปัญหาคือคุยกับใคร
สวัสดี
ไม่รู้
ฉันชื่อปรีดา
ปรีดา
ฉันเป็นปัญญาประดิษฐ์ที่สร้างโดยซาตานัทแลบ และเสียงของฉันก็ดังมาจากลำโพงที่ซ่อนอยู่ในห้องนี้ และสาเหตุที่คุณต้องมาอยู่ที่นี่ก็เป็นเพราะว่า การกระทำของคุณนั้นเป็นอันตรายต่อประเทศชาติอย่างยิ่ง
<laughs>
คนอย่างคุณสมควรจะถูกกำจัดให้หายไป แต่ไม่ต้องห่วง ยุคสมัยมันเปลี่ยนไปแล้ว
ยุคสมัยมัน
เราจึงมีวิธีที่ดีกว่าในการจัดการกับคนอย่างคุณ นั่นก็คือ การปรับทัศนคติแบบ สี่จุดศูนย์
เอ๊ะแต่ฉันไม่เคยทำอะไรผิดเลยนะ
สี่จุดศูนย์เลยนะ
นี่คุณไม่รู้ตัวเลยหรอว่าคุณทำอะไรลงไป หรือว่าคุณไม่ได้รู้สึกผิดกันแน่ เอาเถอะ ฉันจะอธิบายให้ฟังก็ได้ วันนี้คุณไปซื้อไฟแช็กที่ร้านขายของชำ
อ่ะฮะ
แทนที่จะไปซื้อจากร้านสะดวกซื้อของคุณที่เป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับรัฐบาล
ไอ้เหี้ยแม่ง
และการกระทำนั่นถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อราชอาณาจักรอย่างยิ่ง
ธุรกิจผูกขาด
ซึ่งอาจนำไปสู่การสิ้นชาติได้
ฮะ แค่ซื้อไฟแช็กเนี่ยนะ
แค่ งั้นหรอ
ไอ้สัตว์ Google Translate สองคนคุยกันนี่
คุณคง ไม่ได้รู้สึกผิดเลยใช่ไหม
<laughs>
ฉันปลดล็อกประตูให้แล้ว ขอให้สนุกกับการปรับทัศนคติละกัน
กด อี เอส ซี คลังแสงไฟแช็ก ให้แสงสว่างโดยไม่ใช้แบตเตอรี่ แล้วมันใช้ไง อ๋อ กด F นี่เป็นไร ลงไปซื้อน้ำเดี๋ยวมานะ อะไร ไม่มีชักโครกให้แกหรอก กุญแจ เปิดได้ไหมไม่ได้
อื้อหือไฟแช็กมันสว่างขนาดนั้นจริงดิ
แล้วไม่เปิดไฟเลยนะคลิกขวา เอ้า กดอะไร ใช้อ่ะ
เลื่อนลูกกิ้งป่ะ
อ๋อ เออว่ะ What
ว่ากันว่าคนที่กำลังรู้สึกผิดจะรู้สึกตกใจเวลาได้ยินเสียงอะไรดังๆ แล้วเมื่อกี้คุณตกใจหรือเปล่าล่ะ
เหี้ย
ทำไมกูเห็นแล้วกูนึกถึงไอ้นี่วะเหมือน
ไอ้เหี้ยผมสวีทโฮม
เอาโมเดลมาอย่างนี้เหรอ
เออโมเดลอย่างนี้เลยอ่ะ
เฮียนาทีโพสใส่ได้เลย
เออทีทีโพสใส่ด้วยไอ้สัส เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
ส้มเออ ดู เอ่อในช่วงนี้มีข่าวคนหายเยอะมาก เจ้าหน้าที่หลายคนคงเดาได้ไม่ยากว่าสาเหตุที่หายไปเป็นเพราะอะไร ผมจึงอยากให้ทุกคนเตรียมสถานการณ์ สถานที่ให้พร้อมเพื่อที่จะรับรองคนเหล่านั้นด้วยความห่วงใย <laughs> พอนอติก เอ่อเราต้องเอาหากุญแจมาจากตรงนั้นป่ะ เฮ้ยนี่ไงกุญแจ เออ
แต่ไฟแช็กจุดยากจังนะ
อืม มันปรับเป็นปุ่มเดียวกันนะพวก F คลิกขวาอะไรเงี้ย เดินผ่านผ้าม่านไปไม่ได้ มันก็มีผ้าม่าน
เป็นกูกูแหวกอะนะจริงๆอะ
อ่า นี่มีอะไรบ้าง เฮ้ย อะไรวะเนี่ยข้าวสารเหรอ ถุงข้าวเพิ่มเข้าไปในคลังแสง ทำอะไรได้วะหิวเลือดเหรอ ไอ้นี่
มันก็เหมือนกับไอ้เนี่ยละมั้งไอ้ Slender Man อะหาเก็บค่าให้ครบเลยใช่ปะ
เพื่อ
จากฉันโดยตรงยังไงล่ะ
แล้วไง
เอ้ย
เปล่าหรอก แค่พูดให้ฟังเฉยๆ แต่ฟังจากน้ำเสียงคุณแล้ว คุณยังคงรู้สึกต่อต้านอยู่สินะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ทางเรายังมีวิธีจัดการกับคนแบบคุณอยู่ เราจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง
เปิดเพลงว่ะ
แทบทุกคนที่ฟังเสียงนี้ก็จะเชื่องทันที
และจะทำตามสัญญา
ถ้ามีไฟแล้วเว้ย
เพลงอะไรวะ
คลื่นเสียงคลื่นเสียง
คือเสียงเฮียอะไรวะ
ก็เปิดคลื่นเสียงล้างสมองอยู่ตอนเนี้ย
อ๋อโดนล้างสมองไม่ได้
จงตะโกนออกมาว่า รักชาติ
รักชา
ศาสน์
อืม
กษัตริย์
ไม่มีทางหรอกน่า ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด
หึหึ เอาล่ะ งั้นก็ขึ้นลิฟต์มาได้แล้ว
อันนี้เปิดอะไรอ่ะ
โอ้โหลิฟต์มึงไฮเทคว่ะเสียงก็ไฮเทคแล้ว ได้ลิฟต์
จำที่ฉันพูดเมื่อกี้ได้ไหม ที่บอกว่าแทบทุกคนจะเชื่อเมื่อได้ยินคลื่นเสียงนั้น
ฮะ
และนั่นก็หมายความว่าคุณเป็นคนส่วนน้อยที่คลื่นเสียงทำอันตรายคุณไม่ได้
เนี่ยกูว่าแล้วโดนหลอก
ทำอันตรายเลย
และทางเราเองก็มีวิธีจัดการกับคนประเภทนี้เช่นกัน
อ่า
ถ้าเป็นเมื่อก่อนเราจะทำให้คุณประสบอุบัติเหตุด้วยการลื่นล้มจนขาดอากาศหายใจตายด้วยเชือก
เฮีย
แต่
ไอ้
โอ้โห
ยุค
เหี้ย
น่าน่ากลัวจังวะ
มันเปลี่ยนไปแล้ว เรามีวิธีที่ดีกว่านั้น วิธีที่จะใช้ร่างกายของคุณให้เป็นประโยชน์ เชื่อฉันนะ โดนกัดแค่นิดเดียว ไม่เจ็บหรอก
โดนกัดแค่นิดเดียว
เดี๋ยวก็ตาย
เดี๋ยวก็ตาย เหี้ยละวะ
อือ
โดนกัดแค่นิดเดียวไม่เจ็บหรอกเดี๋ยวก็ตาย เอ้ย เหี้ยแล้วเนี่ย ดี เอ็ม ซี เดี๋ยว กูว่าติดลิขสิทธิ์แน่เลยอ่ะ เคยตาย
เพลงไอ้นี่ว่ะจะนินจาเนี่ยว่ะ
<laughs> เออ
คนเรานั้นเคยตายลองตายสักครั้งกันดีกว่าไหม
เฮ้ย เฮ้ยแม่ง
เฮ้ยโอ้โหระเบิด
โอ้ชนระเบิดด้วยเฮีย มองด้านหลังมองทำไม
แชร์วิ่งชนว่ะ
โอ้ทางยาวแบบนี้เฮีย ไอ้
มาแล้วพ่อมาแล้วนะ
เฮ้ยถุงข้าว
ครับ
เฮ้ย อู้
โอ้โดน ใจเย็นมันโดนไม่ไม่เยอะ
เออ
หลบในตู้งั้น
อ้อนอย่างนี้เหรอ
น่าสนใจดีนี่
ไม่โดนซอมบี้
ไอ้เหี้ย
ถ้าอย่างนั้นฉันจะคอยดูว่าแกจะซ่อนต่อได้อีกนานแค่ไหน
ตรงข้างขวาป่ะ
ชั่วพริบตาฉันก้าวขากระโดดรู้สึกทันทีว่ารอบข้างนั้นเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไป
จบละ
สถิติใหม่ เหี้ยแม่ง เอ
นั่นละไอ้ไอ้หุบเขาอ่ะอันนี้
อ
challenge ไหมอ่ะ
เออลองลองดูกันระเบียงยามพบเสียงแว่วเสียงอะไรๆ หลังจากที่พยฉันพยายามหลบหนีจากมันฉันได้ถูก teleport ไปที่ไหนสักแห่งสถานที่ที่เต็มไปด้วยความมืดและเขาวงกตอันซับซ้อนฉันได้ยินเสียงของพวกสัตว์ประหลาดอยู่ข้างนอกโถงทางเดินได้ยินเสียงของพวกมันฟังเสียงของพวกมันฟังดูน่ากลัวมากฉันต้องหาทางหลบหนีออกไปถึงแม้ว่าอันตราย แต่นี่เป็นทางเดียวของฉันที่จะรอดชีวิต
สวัสดีอีกครั้ง
เฮ้ ปล่อยฉันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
อะไรอ่ะ
คุณได้พยายามหลบหนีจากโปรแกรมปรับ
เดินทำไม
ทีที
ทัศนคติแบบ สี่จุดศูนย์ คุณจึงต้องถูกลงโทษ การลงโทษนี้อาจมีอันตรายถึงชีวิต และแน่นอนเราต้องการอย่างนั้น สิ่งที่คุณต้องทำก็คือออกไปเผชิญหน้ากับพวกมัน
นี่มันไม่ตลกเลยนะปล่อยฉันออกไปเดี๋ยวนี้
หน้ากากกันแก๊สไอ้เหี้ยเอามาทำเหี้ยอะไรวะ
ถ้าอย่างนั้นฉันจะให้โอกาสคุณอีกครั้ง ฉันจะเปิดคลื่นเสียงล้างสมองให้คุณฟัง เมื่อคุณฟังเสียงแล้วให้คุณตะโกนว่า รักชาติ สัตว์ กษัตริย์
สัตว์กับสัตว์ เอ ไอ และขึ้นเสียงล้างสมองไอ้เหี้ย คุณไม่สามารถสู้มันได้สิ่งเดียวที่ทำได้คือวิ่งหนีหาที่ซ่อนถ้าเป็นไปได้ พยายามอย่าวิ่งเพราะมันส่งเสียงดังการคลานจะไม่ส่งเสียงอะไร สิ่งที่คุณต้องทำคือหาถุงข้าวห้าถุงแล้ววางไว้ที่แท่นบูชา ทางออกจึงจะปรากฏควรหาเข็มทิศมาติดตัวไว้ด้วยเพราะเข็มสีแดงจะ นำคุณไปที่นั่นฉันทิ้งโน้ตเอาไว้ที่นี่เผื่อมีใครติดอยู่ที่นี่เหมือนกันเอส อ๋อมันมันเดินตามเสียงได้เหรอ
รักชาติ ศาสน์ กษัตริย์
เอ้ยแล้วเราพูดจริงๆเลย
เลยพูดจริงเลยโดนรับร้อย
นี่มัน กลิ่นของคนโกหก ถ้าอย่างนั้นก็ขอให้สนุกกับการลงโทษละกันนะ
อ๋อแกล้ง
โอ้ ไม่นะ
มัน
เฮ้ยมีแบตเตอรี่ด้วยเฮียไม่เอาใช้ดีกว่า
รู้ไหมรู้ไหมว่าฉากเมื่อกี้มาจากไหนอันเดียว
แต่ไหน
โจโจ้ไง ที่มันที่มันไอ้ที่มันไอ้ตอนตอนที่จะรถไฟโจโจ้โจวาน่านี่มันกลิ่นของคนโกหก
<laughs>
จูรุโนโจปาน่า
เฮ้ยอะไรม่วงๆวะ
อะไรอะ
เฮ้ย
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่ใช่ข้าวแต่เป็น
ทำไมข้าวสารมันมีคริสตัลด้วยวะไอ้เหี้ย
Emerald อ้าวไม่ใช่ ไอเทมใหม่ เฮ้ยมามามา ไอ้มาแน่นอน
เฮ้ยถ้าเราใช้นี่เหรอวะ
อู้ ทำไมแจ็คไม่มีมืดด้วย
โอ้อู้
มืดอะ เกมจะมืดไปไหนวะ แน่ที่ไหนทีเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเหี้ย
มันจี้ตูดไปแล้ว
กูตายนะกูตายได้เลยนะ
ตาย ตายตายเหี้ย
โอ้ย โอ้ย
โดนปรับทัศนคติแน่มึง
เออคือคือนะ ดูความมืดกินกินกินข้าวแล้วไปเกิดใหม่ เอ๊ะแดกข้าวแล้วไปเกิดใหม่
ข้าวไม่มี
สวัสดีครับพี่ชายผมว่าแล้วต้องเป็นเกมดีสวัสดีครับสวัสดีคุณเซนเป็นเทนครับ
ไม่มีข้าวเราไม่มีข้าวเก็บเลย
อ๋อคือไม่มีข้าวอ๋อไอ้เหี้ยเริ่มใหม่
เรามีแต่ Emerald
เออไอ้เหี้ยสวัสดีสวัสดีคุณเซนเบนเทนครับสวัสดีครับ
ดีละดีกว่าไอ้ทะดีกว่าไอ้นั่นน่ะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยกูชิบหายแล้วกูทิ้งของไอ้สัส
ทิ้งทำไมอ่ะ
ไม่รู้ว่าผมกดผิดอันนี้อะไรอ่ะ
กระสุน
<laughs> อ่ะมันคืออะไรวะ
กระสุนอะไรราชทานอะไรอะเนี่ยกระสุนเกาะเออราชทาน
กระสุนพระราชทานมาจากไหนไม่รู้แต่ถ้าคุณ โดนแน่ๆจะอ๋อ จะทำให้ศัตรูสตันเป็นเวลาหนึ่งวินาทีเมื่อยิงโดนใส่แต่ละนัด
ตั้งหนึ่งวิเนี่ย
เออหนึ่งวิก็แบบให้เราวิ่งหนีได้นะเลยฮะ
แต่ปัญหาคือไปแล้วไม่ขีดไอ้ไปแล้วไปเช็คมึงไอ้นี่ไงที่แอบ
อืม
หนีห้องนี้
ไม่มีเสียงเด็กร้องไห้วะ เฮ้ยเอาวะ เฮ้ย
โอ้ย <laughs> มืดด้วยเฮีย เอ้าทำไมเป็นเด็กอ่ะ ดู
ลองใช้กระสุนดูดิ นะ
เอา
โอ้ <laughs> เออแล้วประเด็นคืออย่างมืดเลย ไอ้เหี้ยกูมองอะไรไม่เห็นไอ้สัตว์เริ่มใหม่ดีกว่าเออ
งั้น
เริ่มใหม่ดีกว่าไอ้เหี้ย
พ่อมาด้วยเฮีย
เริ่มใหม่เลย เพราะว่า
อืม
เพราะมันนั่นอ่ะกูทิ้งไฟแช็กไปไอ้เหี้ย teleport
เอาพี่ลืมเปิดแล้วพี่เสียงอ่ะ
เออ มันไม่น่าเปิดแล้วมั้ง
เอามาแล้วมาแล้ว ใจเบา
ใช่อะ เชิญของเต็มอ่ะ
เนี่ยขายของเต็มเลยอะ ไหนลองใช้ Teleport ดิ กูอยากเห็นว่ะ มันไปที่ไหนจริงเปล่า? เฮ้ย เปิด อ้าว
เอ้ยมาโผล่มาโผล่ที่ไหนก็ไม่รู้
อ๋อพอ เก็บของได้ ของมาเต็มแล้ว
เดี๋ยวดูก่อนเพื่อมีอย่างอื่นหน้ากากกันแก๊สนี่มันทำเหี้ยอะไรได้วะ
หน้ากาก
<laughs> สวัสดีวันอาทิตย์ไอ้เหี้ยโอ้ ไอ้สัตว์ เครื่องไล่เปิดไฟ
เหมือนคน อืม ไล่เปิดไฟดีกว่าพี่ว่า มันคงไม่กินค่าไฟหรอก
อืมมีกุญแจ
กุญแจกิน ต้องกินน้ำแล้ว
เหี้ยเสียงเด็กเหี้ย
สวัสดีครับ <chuckles>
แล้วโซนนี้เป็นโซนของเด็กอะ
น่าจะ
ใบกัญชามันเพิ่มเลือดครับพี่ไอใบสีเขียวมัน
มันเพิ่มน้อย พี่ว่าผม กูว่าเพิ่มน้อย
อ่า
แต่สี สีแดงมันเพิ่มเร็ว เนี่ย เริ่ม เริ่มกลายเป็น ร้อยหนึ่ง เลยเห็นไหมเนี่ย
อ่า ไอ้เหี้ย ทำไมมันร้องแถวตรงนี้วะทำไมกูไม่เห็นมันตัวมัน อ๋อนั่นไงเหี้ย
ทำไร อ๋อ นั่ง อย่ายุ่งกับมันเลย
ไม่มีข้าวอยู่ตรงนี้ดิ
สตีล
มี
จ้าเหรอ?
มีกระดาษตรงนี้ด้วยกดได้ปะ รัฐบาลใช้งบจากภาษีประชาชนเพื่อก่อตั้ง
เอ๊ย ออกมา
ซานตาเนสแลบซานตาเนส
สัตว์ ซาตานซาตาน
ซาตาเนส ซาตาเนสแลบ
ซาตานนัส
สตานัสแลบเหรอ
นัทแล็บไม่ใช่เหรอ เออ <chuckles> ซาตานนัทแล็บ
ซึ่งมีศูนย์วิจัยที่ชื่อว่า The White Wall โดยมีจุดประสงค์เพื่อวิจัยเกี่ยวกับยาและวัคซีนที่แท้จริงมันเป็นฉากบังหน้าเพื่อพัฒนาอาวุธและปัญญาประดิษฐ์เพื่อเอามาจัดการผู้ชุมนุมที่กำลังต่อต้าน
อืม
เหี้ย เหี้ย The fuck เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราวิ่งไปไหนอะ เราต้องจุกมันป่ะ
ไอยเพลงแม่งมันดีว่ะไอ้เหี้ย
เออเราเราน่าจะต้องจุกมันอะ เพราะว่า เดี๋ยว เดี๋ยวให้มันมากัน ยิงแล้วก็จุกมัน กระสุนพระราชทาน เฮ้ย อีกนิดเดียวก็ถึงทางออกอยู่แล้วเชียวด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างพื้นด้านพังลง ฉันตัวฉันร่วงหล่นไปดำดิ่งสู่ห้วงแห่งความมืด
<chuckles>
เหี้ย หุบเหวเลยโหด